อให้ศาลรัฐธรรมนูญมีคำสั่งให้สวทั้งหนึ่งร้อยสามสิบหกคนหยุดปฏิบัติหน้าที่เป็นการชั่วคราวจนกว่าศาลรัฐธรรมนูญจะมีคำวินิจฉัยหรือให้หยุดปฏิบัติหน้าที่เฉพาะส่วนเกี่ยวกับการให้ความเห็นชอบผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองไว้ก่อนจนกว่าศาลจะมีคำวินิจฉัย ทั้งนี้สืบเนื่องมาจากผลการสืบสวนสอบสวนของกรมสอบสวนคดีพิเศษร่วมกับคณะกรรมการการเลือกตั้งในนามอนุกรรมการสืบสวนและไต่สวนกลางชุดที่ ยี่สิบหก ได้สรุปสำนวนพร้อมส่งมอบต่อกกต.แล้วเมื่อวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคมที่ผ่านมา โดยมีผู้ถูกกล่าวหาทั้งสิ้น สองร้อยยี่สิบเก้า คน เป็นสวที่อยู่ในตำแหน่ง หนึ่งร้อยสามสิบแปด คน และกรรมการบริหารพรรคภูมิใจไทยรวมถึงเครือข่ายอีก เก้าสิบเอ็ด คน ในข้อหาขัดต่อพระราชบัญญัติประกอบการได้มาซึ่งสวมาตรา สามสิบหก มาตรา หกสิบสอง และมาตรา เจ็ดสิบเจ็ด รวมทั้งมาตรา หนึ่งร้อยสิบสาม ที่ห้ามสวอยู่ใต้อาณัติของพรรคการเมือง ทั้งหมดนี้คณะอนุกรรมการชุดที่ ยี่สิบหก ได้ส่งให้กกต.แล้วเพื่อให้กกต.พิจารณาส่งต่อศาลฎีกาแผนกการเลือกตั้งต่อไป แต่เป็นที่ทราบตามข่าวว่ากกต.อาจใช้เวลายาวนานถึง แปด เดือนในการที่จะส่งฟ้อง ซึ่งนับจากวันนี้ แปด เดือนคือเดือนมีนาคมปีหน้า ความล่าช้าในกระบวนการย่อมส่งผลเสียต่อกระบวนการนิติบัญญัติและกระบวนการยุติธรรมอย่างใหญ่หลวง กล่าวคือ ในระหว่างที่ยังไม่มีการส่งฟ้องสวเสียงข้างมาก ก็ยังคงให้ความเห็นชอบบุคคลเข้าดำรงตำแหน่งในองค์กรอิสระอย่างต่อเนื่อง ดังเช่นเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคมที่ผ่านมา สวเสียงข้างมากได้เห็นชอบกกต.หนึ่งคน ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญหนึ่งคน แต่ไม่เห็นชอบตุลาการศาลรัฐธรรมนูญอีกหนึ่งคน จากการลงมติดังกล่าวเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์ของสังคมอย่างกว้างขวาง ในเรื่องของเครือข่ายที่โยงใยไปสัมพันธ์กับพรรคการเมืองมายังผู้ที่ถูกเลือก ซึ่งหากปล่อยให้กระบวนการเห็นชอบผู้ดำรงตำแหน่งในองค์กรอิสระดำเนินต่อไปจนถึงเดือนมีนาคมปีหน้า สวจะเลือกกกต.เพิ่มเข้าไปอีกสี่คน ศาลรัฐธรรมนูญเพิ่มไปอีกหนึ่งคน ซึ่งบุคคลเหล่านี้จะเป็นผู้วินิจฉัยตัดสินคดีที่สวหนึ่งร้อยสามสิบแปดคนถูกแจ้งข้อกล่าวหาอยู่ แล้วคดีที่ค้างอยู่ในกกต.ก็จะถูกวินิจฉัยโดยกกต.ที่ได้รับเลือกจากสวที่ถูกแจ้งข้อกล่าวหาเหล่านี้ ท่านท่านทั้งหลายก็คงคลางแคลงใจถึงผลคำวินิจฉัยที่จะออกมาว่าจะเป็นคุณกับฝ่ายใด ประกอบกับในขณะนี้ เริ่มมีการนำเอากลไกจริยธรรมมาใช้ในการดำเนินการกับผู้เห็นต่าง ดังเช่นเมื่อ ข่าวเมื่อวานนี้ มีการร้องเรียนจริยธรรมสวเสียงข้างน้อยหลายรายรวมทั้งตัวดิฉันด้วย ในข้อหาที่ไม่สมเหตุสมผล และยังมีการกีดกันพยานเพื่อให้นำไปสู่การลงมติเอาผิดด้วยเสียงข้างมากในวุฒิสภา และจะนำส่งปปช.ให้เอาผิดต่อไป ในขณะที่คำร้อง ของสวสีน้ำเงินที่ถูกส่งเข้าไปไม่เคยถูกหยิบยกเข้ามาพิจารณาในกรรมการจริยธรรมวุฒิสภาเลย ด้วยเหตุผลดังกล่าวกลุ่มสวอิสระ จึงมีความเห็นว่าหากปล่อยให้วุฒิสภามีพฤติการเช่นนี้ต่อไปย่อมส่งผลเสียต่อภาพลักษณ์ของฝ่ายนิติบัญญัติและย่อมจะเป็นการทำลายความเชื่อมั่นต่อองค์กรอิสระทั้งปวง จึงขอนำรายชื่อของสวจำนวนหนึ่งในสิบของวุฒิสภา กราบเรียนไปยังท่านประธานวุฒิสภาเพื่อโปรดนำส่งคำร้อง ของพวกเราทั้งหมดไปยังศาลรัฐธรรมนูญโดยพลัน พวกเราหวังเป็นอย่างยิ่งว่า ท่านประธานวุฒิสภา จะใช้มาตรฐานเดียวกับ ที่ท่านได้รับคำร้องของสวเสียงข้างมาก ในตอนเช้า แล้วท่านก็ดำเนินการส่งไปยังศาลรัฐธรรมนูญในตอนบ่ายทันที เราหวังว่า เราจะได้มาตรฐานเดียวกันเช่นเดียวกับที่ท่านได้ปฏิบัติกับสวเสียงข้างมากและนี่คือเหตุผลทั้งหมด ที่พวกเราสวอิสระได้ลงชื่อ ครบตามรัฐธรรมนูญกำหนดแล้วก็นำเรื่องทั้งหมดที่เป็นคำร้อง ส่งไปยังประธานวุฒิสภาและให้ประธานวุฒิสภานั้นส่งต่อไปยัง ศาลรัฐธรรมนูญ